โดดไอ้หนุ่มโดดโดด มาวะ bet ยี่สิบครับทุกท่านฮะโอ้โห ทุนแค่สามร้อย เอาวะเอาวะมาวะ ประทัดก็เอาครับ
Audio Jungle.
คำเตือนน้องๆหนูๆที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรทำตามหรือลอกเลียนแบบส่วนผู้ใหญ่ที่มีอายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีขึ้นไปทุกการลงทุนมีความเสี่ยงบอลมวยหวยสล็อตบาคาร่าเสี่ยงทุกอย่าง กูเตือนมึงแล้วนะ สวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องบังปุด้วยนะครับ <laughs> ก็วันนี้นะฮะสำหรับเอ่อการห่างหายไปอย่างยาวนานครับของค่ายเกม พี จี นะบางไม่ค่อยได้มีเวลาเข้ามาเล่นกันเลยครับวันนี้ก็เลยแวะเวียนมากับทุนสามร้อยบาทครับเพื่อจะมารีวิวให้เพื่อนๆเห็นกับการเล่น fortuneox กับเอ่อ วัวแห่งโชคลาภหรือ fortuneox ของเรานะ fortuneox หรือ fortuneox ของเรานะฮะ ก็วันนี้บางพาทุนมาที่สามร้อยบาทครับ bet ต่ำสุดของเกมนี้จะอยู่ที่หนึ่งบาทนะครับ bet สูงสุดจะอยู่ที่ สี่พัน บาทกันเลยทีเดียวครับทุกท่านครับ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับบังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของบังต่อๆไปด้วยนะครับเพื่อนๆนะ ก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะเล่นเกมนี้ฮะ ก็ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ บังแปะไว้ให้แล้วนะ เฮ้ย มาฮะเดี๋ยวเรามา เลือก bet กันดีกว่าครับเพื่อนๆนะเอ่อบางน่าจะเล่นที่ bet เก้าบาทนี่แหละฮะก็ค่อยๆกดเอ่อไปนะจะไม่กด auto นะฮะเราจะไม่กดเทอร์โบนะเราจะค่อยๆปั่นกันไปครับสำหรับทุนสามร้อยบาทนะฮะบางขออภัยด้วยนะบางไว้เผลอปิดเสียงเกมมันฮะ เสียดายมากเลยฮะไม่มีเสียงเกม มาวะดอกดอกแรกก็แตกแล้วครับ ซัดไปหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทครับ แตกนอกอุ่นใจครับแตกในอุ่นจังครับ โอ้โห ดูดิครับแตกนอกไม่เห็นจะอุ่นใจเลยครับ ดูดิครับ มากำไรของเราขึ้นมาตั้งหนึ่งร้อยบาทแล้วนะครับโอ้โห เดี๋ยวค่อยๆไล่ไปครับสำหรับเบ็ดเก้าบาทขึ้นไหมให้หนุ่มขึ้นไหมขึ้นด้วยครับโอ้โห เอาวะเบ็ดเก้าบาทก็มาฮะ พี่วัวของเรานะบางบอกให้เลยครับสำหรับช่วงต้นเดือนนะฮะสำหรับเกมค่าย พี จี นะบางบอกให้เลยว่าแจกแน่นอนครับแจกหนักแจกจริงครับ ไม่เชื่อก็ดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างครับดูครับดูครับโอ้ย อะไรก็ได้ครับที่มันคูณสิบฮะ ดอกนี้ฮะอ่างเปาคูณสิบโชว์ให้เพื่อนๆดอยดิไม่มาว่ะ โอ้โหประทัดประทัดก็เอาฮะ ขอไม่ใช่สองลูกนะฮะโอ้โหเอาว่ะสองร้อยเจ็ดสิบซัดไปก่อนครับเพื่อนๆทุนสามร้อยฮะได้นิดๆหน่อยๆก็เอาฮะ สามร้อยฮะก็หวังว่าให้มันเป็นหมื่น <laughs> จะแตกสักหมื่นไหมฮะสำหรับทุนสามร้อยนะ หวังเยอะเกินไปหรือเปล่าฮะ ขึ้นมาเบ็ดยี่สิบครับทุนของเรายังเหลือหกร้อยสิบเอ็ดบาทครับ ได้กำไรไปสามร้อยแล้วนะแต่ยังไม่ยอมหยุดครับไปกันต่อครับ วิถีนักเล่นฮะ อืมขึ้นไหมไม่ขึ้นครับ บังกำลังจะบอกว่าวิถีนักเล่นครับมันต้องเผื่อได้ครับไม่มีครับเผื่อเสียฮะ เราอย่าไปคิดขึ้นไอ้หนุ่มโอ้ไม่ขึ้นว่ะ วัวของเรานะฮะช่วงนี้ขามันจะหนักหน่อยๆนะ สงสัยคนมันเยอะฮะ ขี้คนเยอะเกินไปนะดูฮะ โดดไอ้หนุ่มโดดโดด มาว่ะเบ็ดยี่สิบครับทุกท่านฮะโอ้โหทุนแค่สามร้อย เอาว่ะเอาว่ะมาว่ะ ประทัดก็เอาครับ <laughs> บังเอาหมดครับขอแค่คูณสิบให้บังฮะโอ้โห ยังไงฮะโอ้โหประทัดอีกแล้วประทัดก็เอาฮะ <laughs> ถ้ามึงให้กูก็เอาฮะ โอ้ยไอ้วัวโอ้ประทัดก็เอาฮะ <laughs> ประทัดสามรอบติดเลยฮะโอ้ยมึงให้กูก็เอาฮะ มาถุงอะถุงถุงเงินถุงทองถุงเงินถุงทองอุ้ยถุงเงินถุงทองคูณสิบ <laughs> อีเอาว่ะเพื่อนๆว่ะ ได้ไปสี่พันนะทุนสามร้อยนะเพื่อนๆนะ <laughs> บางบอกแล้วครับต้นเดือนครับยังไงมันก็แจกครับสำหรับเกมค่าย พี จี นะสำหรับ fortuneox หรือ fortuneox นะฮะวัวแห่งโชคลาภครับเพื่อนๆดูฮะ bet ยี่สิบครับได้มา สี่พัน นะครับเพื่อนๆโอ้โหเกินไอ้หนุ่มมึงเกิน ดวงมึงดีเกินไอ้หนุ่มคนนี้ครับ เอาว่ะเอาว่ะเพื่อนๆว่ะ พอก่อนดีกว่าครับโอ้ยเดี๋ยวมันจะหมดตูดครับเพื่อนๆครับก็เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบคลิปแบบนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บังในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยแล้วกันนะก็วันนี้ไม่มีอะไรมากแล้วครับขอตัวไปถอนเงินใช้กันอีกเช่นเคยครับก็พบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ